ไปทำหน้าที่โอ้ย ไป
เอาก็บ่บ่ได้บอกข่อยเนาะ
เอา
กินอยู่ก็ได้
เออ ไป เอาโอ้ยยากสิฮอดแล้วก็ได้
นั่นเห็นบ่ไม่ได้ข่อยมากกว่ากับผีคือเก่า เจ้าบังคับข่อย
เอาบ่ได้บังคับ เอาโอ้โอ้คือนางสั่น
เอา
เอาบ่รับเงินที่มื้อนี้ว่าสั่น <laughs> อ่า อ่า
ไม่มีไม่ได้
น่าอย่าไปโกหก สามร้อยอันนี้หนูหนูเก็บไว้ให้พี่
อ๋อ
หนูเอาเงินใส่ถุงพี่ทั้งสองครั้ง
อะไร
อันนี้น่ะ
อะไร
หนูเอาเงินใส่ถุงพี่ทั้งสองครั้ง
เอาไปเลยเนี่ย
ทำไมเบิดถุงอ่ะ
เออ
เอาก็จะทุ่มแท้ เออเอาไว้แล้วนี่เบิ้งเป็นพยานได้นี่
ไม่มันไม่พอหรอกค่าตัววันนี้น่ะ
เหรอ เจ้าเยอะกว่านี้ใช่ไหม
เยอะสิ
<laughs> โอ้ย มุมหวานหวานสวีทสวิว ว่าหนาวตี เอาคือเซ่เมีย
ไอ้เมื่อยคือไอ้นั่งแต่งหน้าไอ้รับสามเทียไอ้ที่
เด้อ
ไอ้จะขึ้นเป็นทะเลสวน
อันอันย่างพระเจ้าอันย่างไป เอามื้อนี้อัน คือบ่ลำเรื่องลีลากามเทพ เอาไปหยังหัวหน้าหมู่เจ้าออกจังออกดูแหมข่อยมาถามเบิ่งแล้วนี่ อันหอบสาดเมืองแหมหนูเลยว่าโอ้ยเราเมื่อยก็วาจั่งสิเรื่องนี้หัวหน้าเจ้าบ่ค่อยได้ออกเว้ยพะนะอีหลีเด้นี่ หนูย่างไปอัพคลิปอยู่เทิงพูน
เอาสลงไม่ไอ้เนี่ยอยู่ใส่บุ
อยู่ไส
อยู่หันนะแถวนั่นล่ะ เอากระติจังสันคือสิวางสัน
เออผู้เฒ่าเด้ เพิ่นนำเพิ่นมาเพิ่นไปเบิ่งเฮาเบิดวัดสายกำแพงก็ไปบ้านอีลำก็ไปแล้วก็บ้านนั้นนั่นที่ลำเรื่องลีลากามเทพนั่น เออมักได้นำมาเบิ่ง เตะหัวเนาะ เพิ่นมักฉากข่มขืน
มื้อนี้บ่ไหวอีหลีคัน
ถึงว่าเจ้าได้ออกรู้
คันเล่นเรื่องนั้นมื้อนี้ก็สิให้ตั้มเล่นเพราะว่าไอ้บ่ไหวอีหลี
ก็เลยบอกเพิ่นว่าอั่น เจ้าเมื่อย อ่าอ่า เราเมื่อย เจ้ากินข้าวแล้วติบัดนี้
กินข้าวย่อยหิวข้าวเพราะมันบ่ได้กินข้าวแลง
กินแบนข้าวแล้ว พี่น้อง พี่น้องอีหยังนี่ เบิ่งอันนี้เบิ่งอันนี้เบิ่งอันนี้ ไปกินข้าว พอน่าจะกินข้าวแล้ว โอ้ข่อยฟิน ฟิน ฟินแล้วก็ฟิน วันนี้ อ่าซ้อออกลำด้วยนะคะ ฉากสี่กับฉากห้า อ่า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 